ครับท่านรักษาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน เกี่ยวกับการเปิดห้องเรียน ไม่ใช่ครับโทษครับเกี่ยวกับการเปิดห้องพยาบาลโรงเรียนสนามบินในครั้งนี้วัตถุประสงค์หรือ ความอำนวยความสะดวกมีอย่างไรบ้างครับเชิญท่านพูดครับ
วันนี้ก่อนอื่นต้องกราบขอขอบพระคุณท่านประธาน กรรมการสถานศึกษา ท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ วัตถุประสงค์ของการ จัดทำห้องพยาบาลนะครับ ประการแรกเลยก็คือเป็นการ สนองความต้องการของผู้ปกครอง แล้วก็ ลูกนักเรียน ด้วยเหตุว่าโรงเรียนสนามบิน นะครับเป็นครอบครัวใหญ่ มีประชากรจำนวนมาก นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญ ที่จะ ให้เด็กๆนะครับได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ต้องมี นะครับ โดยเฉพาะ การจัดทำห้องพยาบาลครั้งนี้เรา เป็นการ ทำแบบห้อง VIP นะครับ ห้องพยาบาลแบบ VIP ก็คือ มีการจ้างเจ้าหน้าที่พยาบาลมาประจำโดยตรงนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ ผ่านการฝึกอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลมาแล้วนะครับ ให้บริการเด็กๆนักเรียนที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ โดยเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น หลังจากนั้นก็ จะนำส่งโรงพยาบาลระดับขอนแก่นราม นะครับ เป็นระดับต่อไป วันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นมิติใหม่นะครับสำหรับ การจัดทำห้องพยาบาล แล้วก็เป็นห้อง isolation room ด้วยนะครับ ห้อง isolation room ในยุคสถานการณ์โควิดด้วยครับ ขอบคุณครับผม